วัสดียามเย็นนะครับ วันนี้มาชม Speed boat หน่อย Speed boat สวยๆครับ ไม่มีเครื่องนะ ภายในครบพวงมาลัยครบ คันเร่งครบ สายครบ ไฮดรอลิกครบนะครับ พวงมาลัยใช้ได้ปกติ เดี๋ยวพาดูรอบๆก่อนครับ ค่อยไปเจาะลึกข้างใน จะรกๆหน่อย <laughs> ท้องสวย ข้างสวยครับ สีเหมือนเรือตำรวจเลย แต่ญี่ปุ่นแท้นะครับ โอ้ย งามแท้ๆ มาอีกหนึ่งลำนะครับ 18 ฟุตนะครับลำนี้ ก็เครื่องลงน้ำได้เลย อุปกรณ์ครบ พาไปดูข้างบนนะครับ เก็บข้างบนหน่อย ภายในนิดนึง มีวิทยุด้วย เก๊ะยังอยู่ นี่ต้องเก็บเอาครับ พวงมาลัยใช้ได้ ขยับนะครับ พวงมาลัย ชุดนี้ก็มี 30,000 กว่าแล้ว ชุดพวงมาลัย ชุดคันเร่ง ชุดคันเร่งใช้ได้สายครบครับ ของสู้สกิ ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้อเรืออะไร เปิดไปรับลมชมวิวข้างหน้าได้นะ มีเพจครับ เพจมันลอกหมดละ ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไร แต่ก็โอ้สภาพสวยกิ๊บเลยนะ หัวเรือ VIP เลย 18 ฟุต ตกปลากำลังดีครับ หรือจะปาร์ตี้กลางน้ำ เอาไปเก็บหน่อยครับ ขายตามสภาพเลย ถ้าเก็บครบพร้อมเครื่อง พร้อมภายในก็มี เกือบ 400,000 นะ ผมดูหลายๆที่ละ ตัวนี้นะ เรือสวย กิ๊บๆเลยครับไม่มีแตกครับ สนใจครับดูได้ที่อบต.หนองระลอกครับ ไกลๆส่งหมดครับ อยู่ห่างจากทะเลระยองประมาณ10 กว่าโลครับ ถ้ามีเครื่องนี่จะไปลงน้ำโชว์แล้ว แต่เผอิญไม่มีเครื่องมาด้วย เอาไปต่อยอดครับถูกๆครับ Speed boat นะครับ Speed boat ใหม่ๆมี 3-4 แสนแน่นอน อันนี้เอาไปแสนต้นๆครับ 130,000ครับผม เรือลำเปล่า ภาพสวยลดได้ครับ มาดูก่อน ใครสายเก็บก็ ไปเก็บใส่เบาะ ทำผ้า ไปต่อได้แน่นอนครับ เรือสวยๆเลย ใต้ท้องไม่มีแตกนะครับ วางหนุนยางอย่างดีเลย ทำเทรลเลอร์เสร็จไม่ทันครับ18 ฟุตครับกำลังดี ใครหาอยู่ถ้าอยู่ในน้ำนี่บินอย่างเดียวนะครับ วางเครื่อง120ขึ้นนะครับบินแน่นอน แต่ผมว่า70-90ก็น่าจะไปละ เพราะว่าลำไม่ใหญ่มาก กระทัดรัดครับประหยัดน้ำมันด้วยถ้าเล็กๆแต่ถ้าเน้นความแรงก็120 130ขึ้นเลย บินแน่นอน ตูดสวยครับ ตูดสวยๆเลย8 ฟุตฟ่างๆ ภายในอาจจะดู ไม่เรียบร้อยหน่อยนะครับแต่ก็สภาพรวมๆเรียบร้อยอยู่ มีชุดพวงมาลัยมีชุดคันเร่งให้ ตามนี้เลยครับ สนใจก็โทรมาได้ครับเบอร์ผมก็ได้ 062 716 6635 ครับ หรือไม่ก็เบอร์คุณพ่อก็ได้ครับ จดไม่ทันก็ 063 272 1282 ครับ เบอร์ตายำครับ คุณพ่อก็ได้ครับ อยากได้ราคาในใจเท่าไหร่ว่ามาเลย ผมขอเปิดประมาณนี้ก่อน 130,000 ครับ ใครอยากได้ พร้อมส่งให้ถึงที่เลยครับ สวยกิ๊บกิ๊บ สภาพภายนอกดูดี กระจก ข้างหน้าเปิดปิดได้ครับ ทรงนี้นี่อยู่ในทะเลนี่ หรูเลยครับ VIP ใครสนใจก็อยู่ตรงข้ามอบต.หนองลอกครับอบต.หลังคาสีแดงๆนู่น ใครว่าไม่มีตัวจริงมาดูได้ครับ ของจริงมีให้ดูแน่นอน ไม่มีมัดจำไม่มีโอนนะครับ มาดูของก่อนเท่านั้น พี่ๆว่าแพงต่อมาเลยครับอยากได้เท่าไหร่ <laughs> ราคาในใจผมก็มี ซื้อของมันก็ต้องมีราคาต่อรองกันมั่ง แต่สภาพสวยๆนะ ท้องสวย จะให้สวย 100% ก็คงไม่ใช่ เก็บขัดสีติดเครื่องเก็บภายในทำเบาะ VIP เนาะ โอ้ อยู่กลางน้ำนี่หรูเลย <laughs> อยากมีโมเมนต์แบบนั้นเหมือนกันครับ ไปลอยอยู่กลางน้ำเนาะ Speed boat ก็ ลงไปนี่เกาะเสม็ดนี่15 นาทีถึงนะ โอ้โหไม่ถึงด้วย บินไปเลย โอเคครับสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ผมกับน้องอั้นครับผม 0627166635 ครับ ขอเปิดที่130,000ก่อนครับ แล้วเราคุยกันครับผม สวัสดีครับ